สวัสดีครับ วิดีโอคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาออกกำลังกายดูแลต้นแขนกันแบบง่ายครับ ห้า ท่าสำหรับผู้สูงวัยและผู้สูงอายุ เป็นท่าการออกกำลังกาย ห้า ท่าแบบง่าย ที่คุณสามารถออกได้ทุกวันเช้าเย็น เรามาเริ่มจากตัวอย่างท่าแรกครับ ตัวอย่างท่าแรกเป็นท่าการออกกำลังกายด้วยการเหวี่ยงแขนด้านข้างทำง่ายช่วยลดต้นแขน ยกกระชับกล้ามเนื้อ และสลายไขมันด้านหลังของต้นแขนได้อีกด้วยครับ เป็นการออกกำลังกายต่อเนื่องกัน เดี๋ยวเราจะมาออกกำลังกายท่านี้กันแบบต่อเนื่องนะครับ เพื่อยกกระชับกล้ามเนื้อทั้งหมด หนึ่ง นาที ถ้าหากพร้อมแล้วเรามาออกกำลังกายพร้อมกันได้เลยนะครับ สำหรับท่านี้มีเคล็ดลับครับการออกกำลังกายให้ได้ผลดีนั่นคือการเหวี่ยงตามจังหวะการหายใจ จะทำให้เราออกกำลังกายได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ท่าแรกผ่านไป คราวนี้ท่าที่สองครับ ท่าที่สองเป็นการออกกำลังกายแบบต่อเนื่องกัน เพื่อเสริมสร้างประโยชน์ให้กับต้นแขนของคุณเมื่อสักครู่นี้ คราวนี้ให้คุณเหวี่ยงแขนขึ้นไปด้านบนครับ และยืดตึงทำค้างไว้เล็กน้อย หลังจากนั้นก็กลับมาสู่ท่าเดิม มันจะสามารถช่วยยกกระชับกล้ามเนื้อบริเวณต้นแขน บ่าหัวไหล่ได้พร้อมๆกันครับ เอาละครับ ตอนนี้คุณพร้อมแล้วหรือยังกับการออกกำลังกายต่อเนื่องกัน ถ้าหากพร้อมแล้วเราจะออกกำลังกายหนึ่งนาทีนะครับ เริ่มได้เลย เยี่ยมครับ ตอนนี้ครึ่งทางของท่าที่สองแล้ว พยายามเข้านะครับ สู้ๆ เมื่อคุณออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องกัน คุณจะรู้สึกตึงกระชับบริเวณต้นแขนและหน้าท้องมากยิ่งขึ้นครับ คราวนี้เข้าสู่ท่าที่สามกันครับ ท่าที่สามเป็นท่าการออกกำลังกายด้วยการเหวี่ยงแขนเช่นเดิม ซึ่งมีประโยชน์มากในการช่วยยกกระชับกล้ามเนื้อ คราวนี้ให้คุณยกขึ้นไปด้านหน้าแบบตรงๆครับ มันจะสามารถช่วยยืดกล้ามเนื้อบริเวณหน้าอก ต้นแขน บ่า หัวไหล่ไปพร้อมกัน โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องพึ่งอุปกรณ์ออกกำลังกายแต่อย่างใดครับ เยี่ยมครับ ท่านี้เป็นท่าการออกกำลังกายที่ง่ายมากๆ คุณสามารถทำได้แน่นอน เราจะออกกำลังกายต่อเนื่องกันหนึ่งนาที ถ้าหากคุณพร้อมแล้ว เชิญชวนออกกำลังกายพร้อมกันครับ เห็นไหมครับว่าการออกกำลังกายไม่ใช่เรื่องยาก ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เห็นไหมครับว่าการออกกำลังกายของเราง่ายขนาดไหน ตอนนี้คุณมาท่าที่สามแล้ว ต่อไปครับท่าที่สี่ ท่าที่สี่เป็นท่าการออกกำลังกายที่ง่ายหนักยิ่งกว่าเดิม เราสามารถช่วยยกกระชับบริเวณกล้ามเนื้อต้นแขนและหน้าท้องไปพร้อมกันได้ด้วยการเหวี่ยงแขนลงมาในลักษณะนี้ครับดูตามภาพตัวอย่างเป็นท่าการออกกำลังกายในรูปแบบของคาร์ดิโอเคลื่อนไหวตามจังหวะครับ แต่มันก็สามารถช่วยลดต้นแขนยกกระชับกล้ามเนื้อบ่าหัวไหล่หน้าท้องได้พร้อมๆกัน เราจะออกกำลังกายท่านี้แบบต่อเนื่องนะครับ ใช้เวลาไม่นานครับ เพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น คุณสามารถทำตามได้ทันที ถ้าหากพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ สำหรับท่านี้มีประโยชน์มากครับกับการสลายไขมันส่วนเกินและเซลลูไลท์ข้างตัวคุณ ถ้าหากคุณอยากจะออกกำลังกายได้ผลดี ขอแนะนำท่านี้เลยนะครับ ได้ผลดีมากๆ สุดยอดครับ เหนื่อยกันหรือยัง อ่าถ้ายังไม่เหนื่อยนะครับ เรามาออกกำลังกายท่าสุดท้ายกัน เป็นท่าการออกกำลังกายที่สามารถช่วยสลายไขมันบริเวณต้นแขนทำง่ายครับ ด้วยการใช้การสวิงของน้ำหนักแขน ให้คุณเหวี่ยงแขนไปด้านข้างในลักษณะนี้นะครับทำแบบต่อเนื่องกันแบบไหลลื่นครับ ในลักษณะนี้มันจะทำให้คุณยกกระชับต้นแขนได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และสามารถช่วยสลายไขมันได้อีกด้วยครับ คราวนี้เราจะออกกำลังกายแบบต่อเนื่องกันครั้งสุดท้ายครับ ประมาณหนึ่งนาที หากคุณพร้อมแล้วออกกำลังกายพร้อมกันเลยนะครับ เยี่ยม งั้นเริ่มได้เลยครับ สุดยอดครับสำหรับผลงานชิ้นนี้ผมหวังว่าจะถูกใจทุกคนฝากกดติดตามด้วยนะ สำหรับผู้สูงอายุท่าการออกกำลังกายเหล่านี้มีประโยชน์มากครับในการช่วยดูแลกล้ามเนื้อฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับและก็อย่าลืมกดตามจุดต่างๆเหล่านี้ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆแล้วพบกันใหม่ครับ